ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาวเกษตร ที่รักการปลูกผักพืชผลไม้ต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว เมื่อ 3-4 วันที่แล้วผมเคยรีวิว ปั๊ม 24 โวลต์เอาไว้ลด โคน ลดดินนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วไปดูกันครับ นี่นะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ เมื่อ 3-4 วันที่แล้ว ผมเคยรีวิวตัวนี้ไปคือไอ้นี่รดโคนต้นนะครับ เฉพาะรดโคนต้น ใช้เฉพาะเลย ปั๊ม 24 โวลต์ครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว แล้ววันนี้จะมาขอรีวิว ฉีดพ่นทางใบครับ ปั๊ม 12 โวลต์ ผมใช้แผง 100 วัตต์ 2 แผงครับ แผงครับ เดี๋ยวไปดูแผงกัน ตอนนี้แดดกำลังดีเลยครับ โอ้โห ชาร์จลงแบต นี่ครับแผง 100 วัตต์ครับ 100 วัตต์ 2 แผง เราเอามาขนานกันครับ ถ้าเราเอามานุกรมนี่มันเป็น 24 โวลต์ เลยต้องเอามาขนานกัน ให้ได้แอมป์ชาร์จลงแบตเยอะๆครับ เดี๋ยวผมขออธิบายปั๊มตัวนี้หน่อยปั๊มคือเป็นปั๊ม 12 โวลต์ มัน เดี๋ยวก่อนนะครับ จะเห็นไหมเนาะ 4.9 ลิตรต่อนาทีนะครับนี่ครับ เห็นไหม 4.9 ลิตรต่อนาที 12 โวลต์ DC 3.5 แอมป์ครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยเราใช้ไปเลยครับ 3.5 แอมป์ แอมป์ฮาว 1 ชั่วโมงนะครับ ให้ไปดูแบตอีกครั้งหนึ่งครับ ผมแนะนำครับ ถ้าใครมีงบนะครับทำได้เลยนะนี่ครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนรูปแบบเมื่อคราวที่แล้ว นี้ผมอีกทางหนึ่งคือตอนนี้หัน เพราะว่าเรามาเอามาเขาเรียกว่าขนานแบตเตอรี่ให้เป็น 12 โวลต์ครับ เอาบวกเข้าบวกลบเข้าลบครับ แล้วเอาลบกับบวกออกไปใช้ นี่เขาเรียกขนานครับ นี่ buck converter buck converter นี่คือลดแรงดัน จากแผงนะครับ แผงมา40วัตต์ เอ้ย40โวลต์มันก็จะลดแรงดัน ของโวลต์ลงมาให้เหลือ ชาร์จแบตได้ ตัวนี้นะครับ ต้องอธิบายกันยาวว่าไอ้ตัวนี้ เขาเรียก buck converter เอาครับเดี๋ยวเราไปดูความแรงของน้ำกันเลยครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหน อ๋อนี่ตรงนี้อีกหน่อยครับ คือนี่สาย ไฟนะครับ นี่สายตัวนี้เส้นบวกนะครับมาจาก ไอ้ terminal เส้นนี้เส้นลบเส้นลบครับ เดินมา เข้าคัตเอาต์ตัวเก่าครับ แล้วก็ออก เอาไปใช้ปั๊ม ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูครับความแรง ว่ามันแรงขนาดไหน ใช้ดีต่อใจ ของเพื่อนๆไหม ถ้าว่า เอ้ยชอบใจเว้ย ลองมาปรึกษาผมได้นะครับแต่ผมไม่มีของขายนะครับ <laughs> นี่ผมมารีวิวให้ชมกันนี่ผมก็ใช้ปลูกผักผลไม้ครับ มะม่วงนะโอ้โหเยอะแยะ สุกหมดแล้วครับ ปั๊มทำงานเลยครับ นี่ครับเสียงปั๊ม มาแล้วนี่ครับ จะถ่ายไงให้มันเห็นเนาะ มือเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอปรับก่อน แรงมากครับเนี่ย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ทั่วเลยครับเนี่ย เพื่อนๆก็ลองศึกษาดูครับ เนี่ยแดดมันจ้า มองไม่เห็นนะ3 โมงเย็น แรงมากครับ เดี๋ยวผมปรับ โอ้โห แรงน้ำกระจายเลยครับเนี่ย ต้องรีบฉีดนะครับ ตัวนี้มันเป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับ จะมีก๊อก พอเราปิดก๊อกมันก็หยุด ปั๊มก็หยุด ทั่วหมดครับเนี่ย แรงมาก แรงได้ใจเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ตอนนี้ผีเสื้อเยอะด้วย มาวางไข่ 4 วัน 5 วันแล้วครับเนี่ย ที่ผมมาฉีดเนี่ย เอาครับ ผมก็ขอตรงนี้เดี๋ยวผมต้อง ไล่ฉีด อีกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมไปปิดน้ำก่อน ครับ ผมก็ อยากจะมา สรุปตรงนี้ว่า ถ้าว่าฉีดทางใบนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมใช้ไฟบ้าน ฉีดทางใบนี้ผมจะใช้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ ให้ปุ๋ยให้ เนี่ยครับที่ผมผสมอย่างที่ผสมเนี่ย เขาเรียก เวนจูรี่ นะครับ น้ำมาจากทางนี้นะครับ น้ำมาแล้วมันขึ้นทางนี้แต่เราต้องปิดวาล์วนะครับ นี่วาล์ว ใช้ตัวนี้ อันนี้ผมไม่ใช้แล้วครับ ปั๊มไฟบ้าน เลยผมหันมาใช้อย่างนี้ดีกว่า สะดวกรวดเร็ว แล้วมันก็ประหยัด กับไฟบ้านประหยัดกระเป๋าตังค์ของเราด้วย แต่ ผมเน้นผมย้ำนะครับ ก่อนที่มันจะประหยัดยังไงก็แล้วแต่เราต้องลงทุนก่อน ใช่ไหมครับ แผง ค่าแผงมันก็ ถ้า150 วัตต์นี่มันก็ เกือบ 2,000 แล้ว150 วัตต์2แผงเนี่ย แล้วแบตเตอรี่อีก สายไฟอีก มันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ถ้าคนมีงบนะครับ ถ้าคนไม่มีงบนี่ก็ ยากเหมือนกัน นี่ผมก็เก็บตังค์ซื้อทีละอย่างทีละอย่าง ปั๊มตัวนี้นะครับ ผมซื้อมา เป็นยี่ห้อบอนชินะครับ บอนชิ500 บาท พร้อมสายครับ พร้อมหัว กะโหลกกะเลิกอะไรพร้อมเรียบร้อย500ประมาณ500เกือบ600ครับค่าส่งด้วยของบัญชี ใช้ดีครับ อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้กัน เอาละครับวันนี้ก็ขอรีวิว ปั๊มน้ำ12 โวลต์ ที่ฉีดทางใบ ให้กับเพื่อนๆได้ไปพิจารณาดูว่า มันเหมาะสมกับเพื่อนๆไหม แต่สำหรับใจผมนะครับ มันดีต่อใจของผม ใช้ได้เลยสุดยอด อยากจะให้เพื่อนๆ ก็พิจารณาดูไปศึกษาดูนะครับใน YouTube อะไรเยอะแยะ ว่าเราจะเล่นอย่างไร แต่นี่เป็นปั๊ม 12 โวลต์นะครับต้องเลือกด้วยนะครับต้องดูด้วยว่า 12 โวลต์ 24 โวลต์ หรือว่าใช้ไฟบ้านต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าด่วนตัดสินใจซื้ออะไรที่มันเราไม่ได้ศึกษา นี่ผมก็กว่าจะศึกษาออกมาได้นี่ เก็บเอาไว้เป็นนานเลยครับกว่าจะได้ซื้อ เพราะว่าเราต้อง ดูก่อนต้องคิดก่อนว่า มันดีต่อใจของเราไหม เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้ เอาไว้ถ้าว่า มีอะไรใหม่ๆ ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้รู้ แล้วเอาไปลองใช้กัน ว่า สิ่งที่ผมพูดออกมามันใช้ได้ไหมใช้ชีวิตประจำวันของเพื่อนๆได้ไหม ครับ เอาแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ